เผยเงื่อนไขหงส์อาจได้เจอเรือใบอีกครั้งตัดสินแชมป์พรีเมียร์ปีนี้ ถึงแม้ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครบ สอง นัดแล้วในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามันยังมีความเป็นไปได้ที่คล็อปป์กับเป๊ปจะเจอกันอีกครั้งก่อนจบซีซั่น แต่กรณีเดียวที่มันจะเกิดขึ้นก็คือลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องมีทุกอย่างเท่ากันเมื่อจบเกมนัดที่ สามสิบแปด ของฤดูกาลนี้ โดยที่อาร์เซนอลเก็บแต้มได้น้อยกว่าทั้งเราและทีมเรือใบสีฟ้า เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ แอท ดี เอ็น ดี บี ตามกฎของพรีเมียร์ลีกหากเกิดกรณีที่มีคะแนนเท่ากัน เขาจะดูที่ผลต่างประตูได้เสีย ถ้ายังเท่ากันอีกก็จะมาดูกันต่อว่าทีมไหนมีจำนวนประตูได้มากกว่า แต่ถ้าหากแต้มยังเท่ากันอีก ผลต่างประตูยังเท่ากัน และจำนวนประตูที่ยิงได้ยังเท่ากันอีก เขาจะวัดกันที่ head to head ระหว่างทีมที่ทุกอย่างเท่ากันครับ ซึ่งถ้าหาก head to head ยังเท่ากันอีก ก็จะดูกันต่อว่าใน สอง เกมที่พบกันนั้น ทีมไหนยิงประตูในฐานะทีมเยือนได้มากกว่า ก็จะถือว่าเป็นอันดับเหนือกว่าไป แต่ถ้า head to head ก็ยังเท่ากัน และประตูทีมเยือนในนัดที่พบกันยังเท่ากันอีก โดยที่ทุกทีมแข่งกันครบ สามสิบแปด นัดกันไปหมดแล้วพรีเมียร์ลีกจะจัดเกมเพลย์ออฟตัดสินที่สนามกลางครับ ว่าทีมไหนที่จะได้อันดับเหนือกว่าพรีเมียร์ลีกไม่มีการใช้กฎคะแนนแฟร์เพลย์แบบที่ฟีฟ่าใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลก นั่นหมายความว่าจำนวนใบเหลืองและใบแดงของแต่ละทีม จะไม่มีผลในการจัดอันดับบนตารางคะแนนของทีมไหนทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามเกมเพลย์ออฟจะจัดขึ้นเฉพาะกรณีตัดสินหาทีมแชมป์ตัดสินทีมที่ได้โควต้าฟุตบอลยุโรปและตัดสินการรอดตกชั้นเท่านั้น ซึ่งถ้าตอนจบเกมนัดที่ สามสิบแปด ทีมที่อยู่ สอง อันดับแรกกลายเป็นลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วทุกอย่างดันเท่ากันหมดจริงๆ โดยที่อาร์เซนอลหลุดไปอยู่อันดับที่ต่ำกว่า มันจะต้องมีเกมพรีเมียร์ลีกนัดชิงชนะเลิศที่สนามกลางเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยช่วงที่ผ่านมาการเพลย์ออฟตัดสินแชมป์หรือตัดสินอันดับที่สำคัญสำคัญของพรีเมียร์ลีกมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าหากมีทีมที่แต้มเท่ากันจริงๆ พอวัดผลต่างประตูกันก็ไม่เท่ากันแล้ว แต่ณตอนนี้ถือว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มีหลายอย่างที่สูสีกันมากๆ โดยทีมหงส์แดงมีแต้มมากกว่าแค่หนึ่งแต้ม ยิงประตูได้มากกว่าแค่สองลูก และเสียประตูน้อยกว่าแค่สองประตูเท่านั้น แถมผลการแข่งขันทั้งสองนัดที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้พบกันในซีซั่นนี้ ก็ต่างจบลงด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกม นั่นหมายความว่าสองทีมนี้มี head to head เท่ากัน และประตูทีมเยือนในการเจอกันเองก็เท่ากันเป๊ะๆ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลมี head to head ที่เป็นรองอาร์เซนอลเพราะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์แล้วไปแพ้สามประตูต่อหนึ่งที่บ้านเขาทำให้เกมเพลย์ออฟตัดสินแชมป์กับทีมปืนใหญ่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ แต่สำหรับเกมเพลย์ออฟตัดสินแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันยังมีความเป็นไปได้ แม้มันจะเป็นเรื่องยากมากที่จะเกิดขึ้น แต่สุดท้ายถ้าเราได้เห็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาจริงๆ มันคงจะเป็นฉากจบการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ถูกจดจำไปตลอดกาลเลยทีเดียว เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดๆชัดทั้งใจที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ แอท ดี เอ็น ดี บี.